สวัสดีค่ะ ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบสองอาทิตย์ละ โทรศัพท์พัง ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่ได้ทำอะไรเลยสองสองอาทิตย์มั้งอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้สองอาทิตย์ วันนี้ก็จะพาไปเดินที่ในเมืองเนาะวันนี้เขารู้สึกว่าจะมีอาหารนานาชาติมาเปิดบูธขาย แต่เขามาเป็นอาทิตย์แล้วแหละเขามาตั้งแต่วันพุธมั้งวันพุธวันนี้ก็วันอะไร วันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์แล้ว วันนี้วันสุดท้าย ก็เลยจะเดินมาดูหน่อยว่าเขามีอะไรกันมั่ง แต่ก็จะมาเขาจะมาทุกปีแหละ ช่วงนี้เขาจะมาทุกปี ถ้าได้ยินเสียงสุไอ้นี่นะโมก็ขอโทษด้วยเนอะ รู้สึกว่าจะเป็นหวัดบ่อยมากเลย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน อะไรก็ไม่รู้ เริ่มมีน้ำมูกนะ อ่ะพูดนอกเรื่องไปแล้ว โอเค กลับมาเกี่ยวกับเรื่องอาหารต่อ มันก็จะมีอาหารนานาชาติ มาเปิดบูธขายปีละครั้ง แต่มันก็ไม่มีอะไรหลากหลายหรอก อันนี้ก็เลิศหรูแล้วค่ะ เลิศหรูสำหรับพวกเขาแล้วนะ แต่ถ้าเป็นเมืองไทย ไม่ได้ครึ่ง เมืองไทยหลากหลายกว่านี้ แต่ที่นี่ก็แค่นี้ก็หลากหลายแล้ว มันก็จะมีเป็นพวกอาหารที่ขึ้นชื่อ ระหว่างประเทศนั้นๆมั้ง แล้วก็จะมีพวกขนมหวาน มันก็จะมีรู้สึกว่าจะมีร้านอาหารไทยด้วยร้านหนึ่ง แต่เคยชิมแล้ว เขาจะเอารสชาติของฝรั่งมากกว่าเนาะ เขาไม่ได้เอารสชาติต้นตำรับนะพูดง่ายๆ ไม่ได้ไม่ได้รสชาติไทยอ่ะ ไม่ใช่ของรสชาติที่คนไทยกินกันอ่ะ มันจะออกหวาน หวาน หวานนำ นี่ก็จะเอาบรรยากาศมาให้ดู ไม่กล้าเดินเข้าไปไปสโตร์อาหารเขานะ เดินผ่านๆ เดินผ่านๆ ใครที่ดูคลิปหนูก็วิ่งตามแล้วกันเด้อ <laughs> คนที่ดูคลิปเขาคงจะคิดว่า โอ้โห รีบไปไหน ควายหายหรือไง ก็ประมาณนั้นแหละ ไม่กล้าเดินช้าๆ ไม่กล้าจ่อมาก บางคนก็ถามนะว่า ทำไมไม่ถ่ายหน้าไม่แออคนทำคลิปมั่งไม่เอาหน้าคนทำคลิปลงมั่ง ก็อยากจะเอาลงนะ แต่มันก็ต้องเปลี่ยนกล้องมัน มันไม่มีคนช่วย ไม่มีคนถือ กล้องให้อ่ะ ไม่มีคนถือโทรศัพท์ถ่ายให้ นี่ก็ทำเองหมด ก็ยังมือใหม่อยู่ ยังไม่รู้ว่า จะถือยังไง กล้องจะถ่ายยังไง ถ้าคนที่ดูแล้วมีความรู้สึกว่ามันเร็วเกิน ดูแล้วปวดหัว ดูแล้ว มันไม่นี่ก็ ขอโทษด้วยนะคะ ก็มือใหม่ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็ทำคนเดียว เราไม่ไม่มีไม่มีใครมาแนะนำอ่ะเนาะ ก็แค่อยากทำคลิป ก็อยากจะลองทำดู เนี่ย มันก็จะมีพวกเนี่ย เป็นพวกขนม ตอนนี้ก็เย็นแล้ว เขาก็เริ่มเริ่มเก็บแล้วเพราะเป็นวันสุดท้าย เขาต้องรีบเก็บให้ไอเนี่ย ก็เขาก็เริ่มเก็บของแล้วแพ็คของกันแล้ว บางร้านก็เก็บหมดแล้วไม่ได้ขาย แบบมันก็จะเหลือแค่นี้ เดินดูเนี่ยไม่ไม่ไม่สามารถซื้อกินทุกร้านได้นะ เพราะว่าเคยซื้ออยู่ครั้งหนึ่ง มันไม่ได้ครั้งหนึ่งหรอกทุกปีที่เขามาเราก็ลองซื้อกินดู เอาพูดตรงๆนะ มันไม่อร่อย ไม่ได้ว่าเขานะ เอาพูดตรงๆ แทบทุกร้านน่ะ ไม่อร่อยอ่ะ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เดินเดินเนี่ยก็เลยแวะซื้อกับแฟน ซื้อข้าวผัด ข้าวผัดสเปนใช่ไหมพพายาระ ข้าวสเปนอะซื้อไปคนละกล่อง เดี๋ยวจะมีตรงท้ายคลิปอะ หน้าตามันก็ไอ้นี่นะ มัน มันก็เหมือนมันเอาไปผัดใส่ผงขมิ้นอะมันไม่มีรสชาติอะไรเลย มันไม่อร่อยเลย ไม่มีรสชาติอะไรเลยอะ มันก็เหมือนเอาข้าวไปผัด หรือว่าเอาข้าวไปหุงใส่กับ ผงขมิ้น แล้วก็เอาพวกซีฟู้ด ปลาหมึก หอย แล้วก็กุ้งลงไปเฉยๆ ก็จะมีพวกมะกงมะกอกมาขายด้วย มะกอกนี่เขาก็ถ้าเป็นในนี่เขาก็จะนั่งเอาข้างเคียงเนาะ ทำเวลาดื่มไวน์ ก็จะมีมะกอกเป็นกับแกล้มบ้านเราเป็นอะไรบ้านเรามะยมมะขามที่นี่มะกอก เอาช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วเย็น เริ่มเริ่มเอาเสื้อกันหนาวเริ่ม ใส่เสื้อกันหนาวกันแหละ มันก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง แต่มันก็จะหนาว บางวันก็ฝนตกอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก น่าเบื่อ อากาศเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก ฝนมันตกมันไม่ได้ตกอะไรมันตกไปโปรยๆมันไม่ได้ตกแบบ แรงๆเหมือนบ้านเราแล้วหยุด มันก็จะตกไปโปรยทั้งวันเฉอะแฉะทั้งวัน เนี่ยเห็นไหมมีร้านไทย ภูมิใจนะเห็นธงชาติไทยแล้วภูมิใจมากเลย แล้วก็เอาคลิป นี่แหละมาให้ดูยังไงนี่ หน้าตามันก็โอเคนะน่าอร่อยแต่ไม่อร่อยจืดก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะบาย